มิว มิว มานี่หน่อยดิ มานี่ดิ มานี่เร็วเอามา Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
อ่ะขอพรขอพรขอพรเร็ว
เป่าเลยเป่าเลยเป่าเลย
ไม่เอาน้ำลายนะ เป่าเลยจ้ะ อู้น้ำลาย เย้
เย
เย้เปิดไฟหน่อยอ้วนเปิดไฟหน่อยตัวนี้
้ 16แล้ว
16แล้วนะ
16แล้ว
16แล้ว
แล้ว
ว่าจะเข้าห้องน้ำ
อึเสร็จหรือยัง
เย้ เย้
เข้าห้องน้ำข้ามอายุ
เข้าห้องน้ำกลางมาเข้ามายุ เป็นไงบ้างคะวันเกิดปีนี้เซอร์ไพรส์ไหมคะ
โอ้พี่กี้รู้ว่าหนูนอนอยู่ในห้องคนเดียวอ่ะไม่มีใครคุยด้วย
เหงา เหงาอยากรู้เหตุผลไหมว่าเราหายไปทำอะไรกันมาไหน อยากรู้เปล่า
หนูรู้ไหมว่าทุกคนหายไปไหน
เล่นเกมครับ
แล้วหนูสงสัยไหมว่าทุกคนหายไปไหน
ไม่อะก็เห็นนั่งอยู่ข้างบน
แล้วเห็นพี่กับพี่กี้ว่าเราหายไปไหน
ก็หายไปตลอดพี่กี้พี่เพชรอะ
ไม่เคยหายเมื่อวานก็นั่งอยู่ด้วยกัน
เออ รู้เปล่าว่าเราไปทำอะไร
เมื่อวานหาย
เมื่อวานไปไหนอะ
รู้
ไปนอนอะหนูไปนอน
รู้เปล่า
พี่คนเดียวไงไปนอนเมื่อวาน
เหตุ
รู้ไหมว่าเราหายไปทำอะไรกันมา
เออรู้เปล่าว่าเราหายไปทำอะไรกันมา
เราตั้งใจมากเลยนะ
เออเราใช้เวลาในหลายชั่วโมงนี้กระทำการอันชำเราไม่ใช่ กระทำการอุกอาจ
น้ำตาไหลเหรอ
เหงื่อแตก
เหงื่อแตกเลย
เราขอมอบ
หนักใจว่าจะได้อะไรในวันนี้วะ
คูปอง นวดตลอดปีไม่ใช่
คูปองส่วนลด อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาเปิดเลย
เปิดเลยอาหารหันให้กล้องดูเลยจ้า
เปิดเลย
นี่ชอบแบบมันไม่ใช่แหวกอย่างนี้มันแหวกอย่างนี้ เห็นไหม
นี่
birthday 16วันเกิดทูมิว
จากทุกๆคน
ทุกคนเลย เฮ้ยสปอนบ๊อบน่ารักอะ
ใครวาดอ่ะ
ใครวาดอะ
ทุกๆคน ยกเว้นพวกเราสองคนนะ
ยกเว้นพวกเราสองคน
นี่ใครวาดสปอนบ๊อบตัวนี้
จะบอกว่าตัวนี้หนูไม่
เราขอเข้ากล้องบ้างได้ไหมอะ
อันนี้ใครวาดหนู
ได้วาดนะ
เราอยู่ในกล้องหรือเปล่า
แล้วใครวาดล่ะ
แล้วอ้วนทำอะไร
แล้วตัวเนี้ย
อันนี้อ้วนวาดเหรอ
อันนี้หนูว่าอันนี้หนูไม่ได้วาดนะ
อ่ะไหนดูซิดูซิ
ไหนอ้วนวาดอะอ้วนทำอะไรอะ
ว่าอันนั้นไง
อัน
นี่
อัน
นี้เหรอ
ไงตรงกลาง
กลางอ่ะ
อันนี้อ้วนทำเหรอ
ของ
อืม
อ้าวแล้วน้องบัววาด
ทำอันนี้ หนูหมายถึงอันนี้
ใช่แล้วก็
อ้วนวาดดูมีศิลปะนะ
เรา
โชว์หน่อยโชว์หน่อยว่ารู้สึกยังไงเดี๋ยวค่อยอ่านทีหลังก็ได้ เดี๋ยวอ่านแล้วค่อยแสดงความรู้สึกอะรอฟังอยู่อะ
เออ
ก็ไม่ค่อยรอฟังเท่าไหร่หรอกแต่อยากรู้เลย
นะเดี๋ยวเราทำคลิปพิเศษ
ไม่ต้องรีบทุกคนรออยู่
ไม่ต้องรีบ ดีใจไหม อ้าวเงียบ
เขาขออ่านก่อนได้ไหมล่ะ
อ่านจะอ่าน
อันนี้ใครนะพี่เพชรเหรอใช่ปะ
อ่านชื่อสิปลอมใครอ่ะ
โหดจัง อ่ะเดี๋ยวเรามีถุงยังชีพให้มิวด้วย
ถุงอยู่นี่ถุงอยู่นี่ยังชีพอยู่นี่
เอาถุงยังชีพ
อ่ะให้พี่กี้เป็นฝ่ายมอบบ้างดีกว่าพี่กี้เข้ากล้องหนูถือให้
อ่ะขอบคุณค่ะ
จ้ะจ้ะค่ะ
มิวคะ เรามีแต่ถุงยังชีพจากเซเว่นอีเลฟเว่นมอบให้ท่านนะคะ
แต่เราตั้งใจนะ
แต่เราตั้งใจมากเราค้นหาสิ่งที่
จะอ้วนเข้าไปในกล้องหน่อย
ช่วยชีวิตเธอได้อะไรอย่างนี้
ดูยืนและห่าง
นะคะ
ไกลจากคนอื่น
เปิดนะพี่กี้
birthday อ่ะเอาไปวางก่อนเย
เย่ตบมือตบมือตบมือเย้่
หนังสือรอ
อ่ะเปิดเปิดดูเปิดดู
อ่ะเปิด เลยเปิดเลย
ซูมเว้ยซูม
ซูมซูม
ซูมซูมซูม
ซูม
ดินสอที่หนูบอกพี่กี้
นี่
พี่กี้คิดว่าหนูไม่มีสีใช้
ชอบคำนี้
เฮ้ยอันนี้พี่ตั้งอันนี้ตั้งใจนะพี่หันไปแวบ
อันนี้ตั้งใจนะ
ใช่เลยน้องมิวอยากได้แว็กผมเพื่อนหน้ามาที่ไม่แตก
เพื่อหน้าม้าอันงดงาม ไม่แตก
มันจะไม่แตกอีกต่อไป
แต่ว่า
มันไม่แตกวันนี้แต่อนาคตมันจะแตก
ไม่แตกเท่าไหร่ แล้วก็สำหรับเด็กที่ต้องการอนาคตที่ดีต้องเป็นครอบครัวตึงหนืดทะลอนทัวร์เท่านั้น
ใช่เพราะเธอชอบมาตลอดเวลาตึงหนืดนะ
ออน ละหมายอเมซอนเดี๋ยวนะคะมีหรือยัง โอ้
โอเค
ยโชคดีไป
รอดตัวไป
จัดทรงง่ายหน้าม้าไม่แตกลาย
<laughs> พี่กี้เป็นตัวแทนจำหน่าย
หน้าม้าไม่แตกลายนะคะแต่แตกไปเลย อ่ะมาโอเคเป็นไงบ้าง
ไปตามคุณแม่มาหรือยังเนี่ยคุณแม่หลับแล้วเหรอ
แม่หลับหมดแล้ววันนี้เป็นรอบพิเศษ special สำหรับเด็กๆเด็กๆเข้ากล้องหน่อยลูกจะได้ขึ้นอืด
อีหมวยหลับแล้วเหรอ เอาเหรอเด็กเท่านั้น เออ
โอเคนะก็เดี๋ยวกินเค้กกันไหม
อ่ะกินเค้ก
เย้กินเค้กกินเค้ก bye bye cut
คัดแล้วนะ บายเบย ฮี
cut อีกรอบหนึ่ง <laughs> cut หลายรอบ